วันที่ 2 พฤษภาคม 2567 นายแพทย์ยุทธนา วรรณโพธิ์กลาง นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ให้การต้อนรับนายแพทย์โอภาส การย์กวินพงศ์ ปลัดกระทรวงสาธารณสุข ในโอกาสลงพื้นที่เกิดเหตุเพลิงไหม้โกดังเก็บสารเคมี พร้อมเยี่ยมชมโรงพยาบาลภาชีที่มีการปิดบริการชั่วคราว และเยี่ยมผู้ป่วยที่รับการรักษาหายแล้วจากโรงพยาบาลภาชี และส่งต่อผู้ป่วยไปยังโรงพยาบาลท่าเรือ และผู้ป่วยที่ส่งต่อการรักษาที่โรงพยาบาลท่าเรือ และให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ ประชาชนที่เข้ารับบริการโรงพยาบาลสนามวัดโคกม่วง โดยมีนายแพทย์ภานุวัฒน์ ปานเกตุ ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุข เขตสุขภาพที่ 4 นายแพทย์ปรีชา เปรมปรี สาธารณสุขนิเทศก์ เขตสุขภาพที่ 4 ร่วมลงพื้นที่ ณ อำเภอภาชี จังหวัดพระนครศรีอยุธยา